ใส่เข้าไปแล้วตาจะบอดไหมวิธีการใช้งานมันยังไงตามมาดูคลิปนี้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ที่เพจช่างบอยพระรามสองสำหรับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเก็บรักษาไพ่คอนแทคหรือคอนแทคเลนส์ยังไงเนี่ยให้อยู่กับเรานานๆนะครับนี่หนึ่งชุดก็จะประมาณนี้เลย ได้ไพ่หนึ่งสำรับคอนแทคหนึ่งคู่และคอนแทคเลนส์ที่จะได้ไปเนี่ยเป็นคอนแทคเลนส์สำหรับเล่นไพ่โดยตรงนะครับซึ่งไม่มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไป คำถามและข้อกังวลของหลายๆคนเนี่ยถามว่า ใส่เข้าไปแล้วตาจะบอดไหมต้องบอกงี้ครับคอนแทคเลนส์ตัวนี้ไม่ต่างจากคอนแทคแฟชั่นทั่วไปที่วัยรุ่นเขาใส่ณตอนนี้เลยส่วนตัวผมเนี่ยใช้มาหลายปีนะครับสามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับคอนแทคเลนส์ตัวนี้แต่ข้อแนะนำผมจะบอกงี้ครับเวลาได้คอนแทคเลนส์ไปเนี่ยเมื่อเราใส่ไปแล้วนานๆตาเราจะรู้สึกแห้งให้ไปหาซื้อน้ำตาเทียมติดตัวไว้เลยนะครับคอยหยอดไว้เรื่อยๆนะครับเพราะตามันจะแห้งและถามว่าน้ำตาเทียมเนี่ยจะไปหาซื้อที่ไหนสามารถไปหาซื้อตามร้านแว่นท็อปเจริญนะครับหรือร้านวัตสันตามห้างต่างๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปร้านค้าให้ดูนะครับไปบอกเขาว่าซื้อน้ำตาเทียมหน่อย
Okay.
ตามนี้เลยนะครับ และสำหรับคำถามข้อที่สองนะครับใส่ไปแล้วตาจะเป็นสีม่วงหรือเปล่าเพราะคอนแทคเลนส์เนี่ยมันเป็นสีม่วงนี่ใส่เข้าไปแล้วตาต้องสีม่วงสิ ตามที่ผมใส่และลูกค้าหลายๆคนใส่ให้ผมดูนะครับไม่ม่วง ใส่เข้าไปแล้วตาเป็นสีปกติธรรมชาติเลย บางคนกังวลตาจะเป็นสีม่วงหรือเปล่าตาแบบเนียนกิ๊บนะครับถ้าเกิดมองภายนอกเนี่ยมองไม่รู้หรอกว่าใส่คอนแทคเลนส์เพราะเขาออกแบบมาสำหรับเล่นไพ่โดยตรงนะครับมันจะไม่เป็นสีสันเหมือนคอนแทคแฟชั่นทั่วไปและข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับให้ไปหาซื้อน้ำยาคอนแทคเลนส์มาเปลี่ยนน้ำเวลาเราไปเล่นอย่างเงี้ยพอเล่นเสร็จใช่ไหมเราจะเอา คอนแทคเลนส์มาเก็บไว้ในนี้นะครับแล้วก็เติมน้ำคอนแทคเลนส์เข้าไป ถ้าเกิดรู้สึกว่าน้ำยาคอนแทคเลนส์เนี่ยมันเก่าเราก็เปลี่ยนทิ้งแล้วก็หยอดใหม่ไปบอกเขาหาซื้อว่าหนึ่งน้ำตาเทียมสองน้ำยาคอนแทคเลนส์นะครับเติมใส่นี่ถ้าเกิดรู้สึกสกปรกเราก็เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนทิ้งนะครับอย่าให้ คอนแทคเลนส์เราสกปรกนะครับเดี๋ยวอาจจะระคายเคืองตาได้
Okay.
และหลายๆคนอยากรู้นะครับว่าใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปจะเห็นเป็นยังไงนะครับหลังไพ่เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวลองอันนี้เป็นแว่นสำหรับดูนะครับ อย่างเงี้ยคิงก็เห็นเป็นอย่างนี้เลยนะครับบอกตัวแล้วก็บอกดอกได้เลยอ่าคิง อันนี้แมม อ่า นี่แจ็คนี่เบอร์สิบนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู แจ็ค สิบ อ่ะโอเคครับ ลองดูตามนี้เลยครับ เพื่อคอนแทคและไพ่ของคุณจะได้อยู่นานๆ มีอะไรเกี่ยวกับการพนันลองโทรมาคุยกันครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นทั้งช่าง และก็เป็นคนเดินเล่นด้วยนะครับ มาปรึกษาตรงจุดอย่างแน่นอน อันไหนเล่นได้ผมบอกว่าเล่นได้ อันไหนเล่นไม่ได้ ผมไม่แนะนำเล่นไม่ได้ก็คือเล่นไม่ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเทคนิคแบบนี้เนี่ย ฝากกดติดตามให้ช่องช่างบอยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับไฮโลหรือไพ่การพนันอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาลงที่ ช่องนี้เลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ